นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัสสานุสสรเนนาปิ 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 แล้วขอพระรัตนตรัยว่า ข้าพเจ้ามีเคราะห์กิจการค้าการขาย ข้าพเจ้า ขอคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง โปรดคุ้มครองให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยการเงิน การทอง การค้า การขาย การงาน ประการทั้งปวงเทอญ